สวัสดีครับห่างหายไปโดน พ่อใหญ่พงษ์เลยครับเด้อมาเลาะนา พอดี เห็นบัวงามครับ ก็เลย สิถ่ายลง YouTube จักหน่อยบ่ได้ลงโดนละ เถียงนาเฮ็ดไว้แต่ หลายปีเติบแล้วครับ สะพานก็เริ่มผุละ ดอกบัวก็งามครับ ว่าสิหลกไปจักสามสี่สายไปต้มใส่ปลาอยู่ บัวแดง พาเบิ่งเถียงนาน้อยกลางน้ำนะครับ เฮ็ด จากเศษไม้ครับเฮ็ดจากเศษไม้ บ่ได้ลงทุนหยังหลาย หม้องม้านั่งนี่ เป็นไม้ยูคา เป็นไม้ยูคาเด้อครับเนี่ย ไม้ยูคาผ่า ผ่าแบบหนาๆไม้ยูคาต้นใหญ่เติบ ก็มีดีแหน่กระดานพื้นนี่แหละ ที่เป็นไม้ยาวแหน่ ก็พอหาเก็บเศษมันได้แต่ว่าไอ้ ระแนงสะพานนี่เป็นไม้ ไม้ปีก กับไม้ อิหยังล่ะ ไม้แบบที่เพิ่นเทปูนแหมครับเพิ่นเอาเพิ่นเอาทิ้งแล้วก็เลยไปขอเพิ่น หมู่เศษสั้นๆเอามาตัด พอขวางได้ก็เก็บมา ไผอยากได้ไอเดียไปเฮ็ดต่อก็พอเบิ่งออกอยู่ครับนึกภาพออก จากกระท่อมไปหาฝั่งก็ประมาณสิบกว่าเมตร พอให้มันได้สะพานยาวๆงามๆแหน่ คันสิเอาสั้นกว่านี้ก็ย้านเบิ่งบ่ดี ครับผมย่างมาถ่ายทางนี้เบิ่งก่อน ย่างต้นสะพานเบิ่ง หลังคาผมเฮ็ดบ่งามปานใด หลังคาว่าสิเปลี่ยนใหม่อยู่ ประมาณนี้แหละครับ ผู้ใดมีสระ อยู่กับนาคือสระอยู่กับสวน บ่ทันมีเถียงก็ เอาไอเดียนี่ไปสร้างได้ครับ หม้องหั้นก็เป็นซานนะครับนั่น ไว้ล้างของล้างอิหยังก็ได้มานั่งกินข้าวเที่ยง นั่งถอนเหล้าตอนแลงก็ได้ นั่งซิดเบ็ดก็ได้ครับมีปลาอยู่เด้อครับเนี่ย ประมาณนี้ครับ บ่ได้เฮ็ดคลิปยาวแล้วครับเอาส่ำนี้แหละครับ ทักทายกันหลังจากหายห่างหายไปโดน โอเคนะครับเนาะสวัสดีครับ